เคยไหมคะที่เพื่อนเนี่ยชอบมาระบายเกี่ยวกับเรื่องแฟนให้เราฟัง จนเราเนี่ยเบื่อที่จะฟังเพราะว่าให้คำแนะนำไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็กลับไปคบกันอยู่ดี แน่นอนค่ะ ว่าการที่เราจะทนกับคนคนหนึ่งอยู่ได้ ยังคบกับความสัมพันธ์ที่แย่ๆอยู่ได้ มันต้องมีเหตุผลแน่ๆ เหตุผลข้อแรกนั่นก็คือ เรากลัวความไม่แน่นอนค่ะ คนทุกคนเนี่ยจะมี comfort zone มี safe zone ของตัวเอง อย่างเช่นในเรื่องของความรักเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ในความสัมพันธ์เนี้ยเรายังอยู่ได้กับความรักแบบนี้ เราก็ยังไม่ได้รู้สึกหนักหนาอะไร มันก็เหมือนกับเราทำงานอะทุกคน ต่อให้เราได้เงินเดือนหมื่นห้าก็ตาม เราก็ยังอยู่ได้ เพราะเราคิดว่างานเนี่ยมันงานเนี้ยมันยังมั่นคงกับเรา เพราะเราไม่รู้ว่าการที่เราออกจากงานตรงนั้นไปเนี่ย มันจะมีความมั่นคงหรือเรายังจะหางานนั้นได้หรือเปล่า มันเหมือนกับยังมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น ถ้าสมมติว่าวันนี้เราได้เงินเดือนหมื่นห้าอยู่ แต่อีกที่หนึ่งที่เราจะไปสมัครงานใหม่แล้วเรามั่นใจว่าเราได้แน่นอนงานนี้เราต้องต้องได้เราแน่ๆ แล้วเราก็จะได้เงินเดือนสองหมื่นห้าถึงสามหมื่นเลยทีเดียวนะ มันก็ จะทำให้เราตัดสินใจง่าย ถ้าเราต้องการที่จะเจอสิ่งที่ดีกว่า แต่ที่เรายังอยู่ตรงนี้ที่เรายังไม่ออกไปเพราะเรายังไม่เจอสิ่งที่ดีกว่านั่นเอง ข้อที่สองเพราะเรากำลังคิดว่า คนคนนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ เพราะเรามัวแต่คิดว่า เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นว่าคนคนนั้นเนี่ยจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ฟังนะ คนถ้ามันจะปรับตัวถ้ามันจะแก้ไขเนี่ยมันก็ปรับตัวไปตั้งนานแล้ว จริงๆอ่ะคนที่ทนอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆเนี่ย มันต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ด้วยซ้ำมันอันนี้มันเป็นแค่ตัวอย่างที่โค้ชซอยกขึ้นมาเท่านั้นเอง อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราเจอกับความสัมพันธ์แย่ๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องทนก็ได้นะคะ กลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองทำตัวเองให้มันดีขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะคะ มีคำคมที่ว่าดอกไม้บานแล้วร่วงฉันใด เดี๋ยวก็มีดอกไม้ใหม่ขึ้นมาแทนฉันนั้น